สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วครับ คราวนี้ผมมีอุปกรณ์ใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นหลอดไฟจาก Xiaomi นะครับ ชื่อว่า yeelight นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองแล้วนะ สังเกตดูครับม่วงๆนะครับ ก็คือเวอร์ชันสองเนี่ยจะมีความส่องสว่างได้เนี่ยที่ แปดร้อย ลูเมนนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้มีเวอร์ชันแรกมาแล้วนะ เวอร์ชันแรกเนี่ยเขาจะส่องสว่างความสว่างได้อยู่ที่ หกร้อย ลูเมน ซึ่งน้อยไปหน่อยนะครับ ในเวอร์ชันนี้ก็คือ แปดร้อย ลูเมนนะครับ จริงๆต้องบอกว่าในตลาดเนี่ยมีหลอดไฟที่เป็นลักษณะแบบ ประมาณนี้หลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับ หนึ่งในนั้นที่วันนี้ผมจะเอามานำเสนอด้วยนะครับ ก็เป็นหลอดไฟของ Sun Off นะครับ เนื่องจากว่าราคาเนี่ยก็ไม่แพงนะครับ วันนี้จริงๆผมจับมาสองหลอดเนาะนี่เอ๊ะ นะครับ ผมให้ดูอันนี้ก่อนละกัน อันนี้ Sun Off นะครับ หน้าตาแบบนี้เลย ราคาก็ สี่ร้อย กว่าบาทได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับของ yeelight นะครับ แต่ผมบอกก่อนเลยว่า yeelight เนี่ยงานดีกว่ากันเยอะมากนะครับ แล้วก็ค่ากำลังความสว่างเนี่ยก็สว่างกว่ากันเยอะมากนะครับ มาดูกันครับมีอะไรบ้างในตัว packaging ของตัวกล่องนะครับ วันนี้ผมเองก็ถือว่า unboxing ให้ดูแล้วกัน นี่หน้าตามันนะครับ นี่ หน้าตามันเลย มาดูกัน อันแรกก่อนเลยนะครับ เห็นปุ๊บเรารู้เลยครับ มัน support Google Assistant ครับ บ้านใครมี Google Home ด้วยที่เป็นลำโพงก็สั่งงานผ่าน Google Home ได้นะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยมันใช้งานได้ทั้ง App Store แล้วก็ Google Play นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะใช้กับ HomeKit ได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็ปรับตัวแสงสว่างได้เนี่ยอิสระมากเลยตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เคลวินจนกระทั่งถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน นะครับ เพราะนั้นก็คือ cover สีที่เราอยากได้เยอะมากนะครับ อ่ะ มาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ จริงๆเนี่ยเราสามารถจะลงโปรแกรม yeelight ได้นะ โดยที่เราไม่ได้ใช้ Mi Home นะครับ แต่ว่าวันนี้ผม connect เข้า Mi Home เพื่อที่จะเป็นศูนย์สั่งงานในบ้านกับอุปกรณ์ที่เป็นพวก smart home ในบ้านของผมนะครับ ที่เป็นของตัว Xiaomi ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมที่ชื่อว่า yeelight นะครับในกรณีที่เรามีอุปกรณ์พวกนี้มาแกะดูกันครับ นี่ packaging นะบอกเลยว่าดีมากครับ แล้วก็ตัวหลอดไฟเนี่ยงานดีอ่ะ สมชื่อ Xiaomi นะครับแกะออกมา มีอะไรบ้าง อันแรกเลยคือ ตัวหลอดไฟ นี่ผมให้ดูหลอดไฟก่อน งานดีจริงๆนะเทียบเนื้องานกันเนี่ยพลาสติกเนี่ย ผมว่ามัน มันจะเป็นเซรามิกหรือมันเป็นพลาสติกเนี่ย มันความรู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นเซรามิกมากกว่าด้วยนะอันเนี้ยที่รู้สึก นะครับ งานดูดีมากอะนะ นะครับแล้วก็ขั้วหลอดอะไรก็ทำมาได้หนาแน่นดีนะครับ ในกล่องมีอะไรมาอีกในกล่องมีคู่มือครับแต่คราวนี้ คู่มือที่เขาให้มาเนี่ยเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับ Xiaomi ให้เป็นภาษาอังกฤษใน yeelight นะครับ ตัว Smart Led Bulb นะครับคราวนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันขายอยู่ในหลายประเทศนะครับ ประมาณนั้นอันนี้คู่มือนะครับคู่มือ ถัดมาอีกอันหนึ่งที่อยู่ในกล่องอีกก็เป็นแค่ฉลากครับเพื่อบอกว่านี่คือ yeelight นะครับ See the world in a new light นะครับได้รางวัล Red Dot ด้วยนะครับตัวนี้ ได้มาสามรางวัลเลยนะครับงั้นบอกเลยว่างานดีไซน์ดีมากนะข้างหลังไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ ถามว่า ในนี้เนี่ย มัน ให้ความสว่างขนาดไหนหรือว่าตั้งค่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้เดี๋ยวผมเนี่ยจะ insert วิดีโอเข้ามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งผมเทียบงานก่อนละกันระหว่าง ตัวนี้ที่เป็นยี่ห้ออุ้ยขออภัยครับ Sun Off นะครับกับ yeelight เนี่ยบอกเลยว่า ดูเอาเองครับ ผมให้เนื้องานของ yeelight เนี่ยกินเลยแต่ Sun Off นี่ดูยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ก็โอเคแล้วครับตามราคาสี่ร้อยกว่าบาทแต่จริงๆเนี่ย ตัว yeelight ตัวนี้ผมได้มา ห้าร้อยกว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดยังไงเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้นะเหมือนเดิมครับ Shopee ครับ แต่จริงๆผมมีทดสอบไปแล้วบ้างเหมือนกันนะก็คือความสว่างของตัวหลอด yeelight เนี่ยให้ความสว่างมากกว่า Sun Off อยู่เยอะเลยนะครับ เยอะเลยแหละนะครับตัว Sun Off เนี่ยจะต้องไปใช้เข้ากับตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า อี วี Link นะครับสั่งงานผ่าน Google Assistant หรือว่า Google Home ได้เหมือนกันนะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ ลองแล้วความสว่างเยอะกว่างานดีกว่าเยอะครับอ่ะมาดูอันนี้กว่าเดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะทีนี้เนื่องจากว่า ผมรีวิวให้ดูไงงั้นก็ต้องมาต่อตรงนี้ ผมใช้ขั้วขั้วหลอดนะครับ ขันเข้าไปนะแล้วก็เหมือนเดิมพระเอกของเราครับเอาอีกแล้วครับปลั๊ก Xiaomi อีกแล้วเนาะ ตามเคยครับ มาต่อเข้าไปครับลองทดสอบกันดีกว่า เดี๋ยวผมต่อยังไงดีเนี่ยอย่างนี้ ปุ๊บนี่โอ้สว่างจ้าเลย อ่าเอาไว้นี้ก่อนแล้วนะนะ ทีนี้ เวลาที่เราต่อเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มัน จะเข้าโหมด pair หรือไม่ pair เนี่ย มันจะต้องมีวิธีกด นะครับก็คือใช้วิธีการเปิดปิดนั่นแหละนะครับ ก็คือเปิดปิดห้าครั้งครั้งละสองวินาทีนะครับ อ่ามาลองดูกันครับ นี่ครั้งที่สองครับ นี่ครั้งที่สามครับ นี่ครั้งที่สี่ครับ และนี่ครั้งที่ห้าครับ จะเห็นว่าไฟกระพริบ หลังจากกระพริบเสร็จนะครับ จะกลายเป็นสี ออกเหลืองๆอย่างเงี้ย ก็หมายความว่าตอนนี้หลอดไฟพร้อมที่เราจะตั้งค่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะสั่งงานได้ละ นะครับ ในตัวโปรแกรมนะครับของ Mi Home นะครับ จริงๆลงโปรแกรม yeelight นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ Mi Home นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยใช้ Mi Home อยู่แล้วนะผมก็จะเข้า Mi Home เพราะว่าในบ้านผมมีหลาย device เยอะมากนะครับ ลองดูดิครับ เยอะมากนะครับ ก่อนหน้านี้ผมใส่ yeelight ไปแล้วตัวหนึ่งด้วยซ้ำนะครับ สังเกตไหมครับว่า มัน auto เองนะครับ มันขึ้นเองเลย ถ้ามันไม่ auto นะครับ กดเครื่องหมายบวกด้านบนครับ อ่า มันก็จะมีให้เรา search แบบ nearby ก็คือระยะใกล้ๆที่เรา on อยู่นะครับ หรือ search แบบ manual นะครับ ผมแนะนำว่าเป็น nearby ครับ ง่ายสุดแล้วนะครับ ไม่ต้องรู้ว่ามันคืออะไรบ้าง แล้วเรามีการ turn on ในส่วนของเปิดโหมด pair ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็เลือกไปครับ yeelight ทีนี้มันจะเข้ามาถามครับว่าเราใช้ Wi-Fi ที่บ้านอะไรนะครับ ที่บ้านผมเนี่ยมี Wi-Fi ที่ปล่อยอยู่นะครับ ก็ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละ ananle Fiber สอง Plus นะครับ ตัวนี้เป็น repeater ของ Xiaomi เหมือนกันนะครับ ผมก็ next ไป ซึ่งตัวเครื่องผมเนี่ยได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวนี้ก็หมายความว่ามือถือผมเชื่อมต่ออยู่นะครับ รอสักครู่หนึ่ง อ่านะครับ device connect เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ากับ network แล้ว ตอนนี้ก็คือรอให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เสร็จนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับอ่า ตัวโปรแกรมจะถามครับว่าเราใช้ที่ไหนนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมไว้หน้าบ้านนะครับ ผมไว้หน้าบ้าน แล้วก็มันใช้เราตั้งชื่อครับว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไร งั้นผมขออนุญาตตั้งชื่อเป็น เอ่อ เป็น yeelight แล้วกันนะครับ อุ้ย yeelight ไม่ยอม เอาใหม่ yeelight สองนะครับ เพราะว่าบ้านผมผมติดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็น yeelight สองแล้วกันนะครับ กดยืนยันไปครับ เสร็จแล้ว อ่ะ กด next ครับ ด้านล่างจริงๆเขาจะมี recommend name นะว่าเราจะใช้ชื่อว่าอะไร แต่ในที่นี้ผมไม่ผมไม่ใช้อ่ะนะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ เราพร้อมในการใช้งานแล้ว จริงๆ Xiaomi เนี่ยมันจะ support ในการสั่งงานลักษณะที่เป็นภาษาจีนน่ะ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครเป็นภาษาจีนก็สั่งงานได้นะ แต่นี้ผมไม่เป็นก็ผมก็ข้ามไปนะครับ กด get start นะครับ ยืนยันนิดนึงครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเข้าขั้นตอนของการที่เรา สั่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถจะสั่งงานได้ เช่นผมอยากจะปิดไฟ ก็ปิดไฟไปนะครับ ผมอยากจะเปิดไฟ ผมก็เปิดไป นะครับ ลักษณะจะประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ มาลองดูกันที่ตัวหลอดด้วยพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะ insert ภาพเข้าไปคู่กันแล้วกัน อ่ะ มาดูกันครับ อันแรกก่อน ผมลองเปิดปิดไฟให้ดู คราวนี้ผมลิงก์เข้ากับตัว ตัวกล้องอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผม insert เข้ามาคู่กันนะครับ ก็จะเห็นว่า ตอนนี้ ตัวไฟดับไปแล้วผมเปิดไฟ ไฟก็ติด เห็นไหมครับ หรือผมจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็น color นี่ก็เปลี่ยนไฟได้เป็นสีนะครับ อยากได้สีอะไร ทีนี้เวลาปรับล่ะปรับยังไง ผมเอาไปที่ไฟสีขาวก่อนละกัน จริงๆมันก็ออกเหลืองๆนะ สามารถเลื่อนขึ้นลงได้ครับ นี่ เลื่อนขึ้นลง ถ้าเอาลงอ่าก็จะกลายเป็นว่าดิมไฟลงให้มันมืดอ่าผมขออนุญาตดิมแล้วกันนะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวกล้องมันจับภาพแล้วมันพล่ามัวไปหมด มองไม่เห็นนะครับ ปรับมาทางซ้าย นี่ ก็หมายความถึงว่าเราปรับไฟครับ ว่าเราอยากให้ไฟเป็นสีอะไร เห็นไหมครับ เราก็สามารถปรับได้ อันนี้เป็นแสงขาว หรือจะออกแสงเหลืองๆ นี่ ประมาณนี้ นี่ก็คือสี สีออกเหลืองๆไปเลย แบบพวกหลอดทังสเตนหลอดไส้อะนะครับ ได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ทำได้ หรือจะเป็นสีขาวไปเลย นี่ ก็เป็นนีออนไปเลย ใช่ไหม หรือบางทีเราอยากได้เป็นสี อ่ะ ผมก็ปรับสีนะครับ เหมือนเดิมครับ เราสามารถปรับขึ้นลงได้นะ เพื่อเพิ่มกำลังความส่องสว่างนะครับ แล้วก็ลดลง นะครับ ตรงนี้แหละที่ผมอยากจะบอก Sun Off อ่ะ หลอดไฟตัวเมื่อสักครู่ที่ผมรีวิวตอนต้นน่ะ เวลาเราเปิดพวกสีเนี่ย มันจะไม่สว่างเลย แต่กับ yeelight ไม่เป็น yeelight สว่างมากครับ ผมปรับ เวลาจะเปลี่ยนสี นี่ครับ เราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ครับ เห็นไหมครับ สมมุติอยากจะเป็นสีเขียวอ่าสีเขียวนะครับ ความสว่างก็ปรับได้อ่าแล้วแต่เราเลยนะผมก็เอาลดลงแล้วกันนะเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ สีชมพู สีม่วงได้หมดเลยครับ อยู่ที่เรานะครับ เราจะตั้งค่าอะไรเกี่ยวกับหลอดไฟตัวนี้ได้นะ อยู่ที่เราเลยนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเป็น timer ก็ได้นะ timer ก็จะตั้งค่าว่าโอเค สิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวมันก็จะปิดไปนะ อยู่ที่เรานะครับ มันตั้งค่าได้หมดเลย ผมขอกลับมาเป็นที่แสงขาวแล้วกันนะอืมแสงขาวแล้วก็ dim ไฟลงหรือจะสว่างไปไม่เป็นไรครับ ผมทำให้ดูแล้วกัน ทีนี้ในเมนูมีอะไรให้เราตั้งค่าอีกไหมนะครับ ก็จะมีหัวข้อด้านบนเนี่ยรูปรูปหัวใจเนี่ย ถ้าเราตั้งไปเนี่ย เราก็จะสามารถ add เป็น favorite ได้ว่า อันนี้จะให้เป็นสีอะไรในส่วนของ favorite ผมบอกผมบอกว่าเป็น white W H I T E นะครับ white นะครับ เป็นแสงขาว ก็คือ add เข้า favorite ไปแล้วนะครับ ก็เป็นแสงสีขาว เราก็ตั้งไว้เป็นแสงสีขาวนะครับ ในหัวข้อถัดมานะครับ เห็นจุดๆด้านบนไหมครับ กดเข้าไปครับ จุดๆด้านบน ตรงนี้จะมีหัวข้อ device setting นะครับ เราก็เลือกได้ว่าจริงๆ timer ที่เราตั้งมาสักครู่นี้ที่บอกว่า สิบห้า นาที เราอยากจะปรับเป็นเท่าไหร่เนี่ย เราก็ปรับได้ว่าผมปรับไป ยี่สิบ นาที อ่า ยี่สิบ นาที จากนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวไฟก็จะดับเนี่ย ผมกด timer เห็นไหม ยี่สิบ นาที มันเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็อยู่ที่เราเลยครับว่าเราอยากจะตั้งค่าลักษณะแบบไหนนะครับ device setting ใหม่นะครับ ในที่นี้ผมปิดละไม่เอาละ timer นะครับ หัวข้อถัดมาครับ default state นะครับ ถ้าเราเลือกหัวข้อที่ชื่อว่า auto on นะครับ up on power resumption หมายความว่าอะไร เวลาที่ไฟดับนะครับ หลอดไฟมันจะติดเอง เวลาที่ไฟกลับมา ซึ่งอันนี้จริงๆผมก็ผมก็ไม่โอเคนะ เพราะบางทีแบบบ้านเราไฟดับตอนกลางวันอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าอยู่ดีๆก็ไฟมาปุ๊บหลอดติดเองอันนี้ผมก็ไม่ใช้เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกอันนึงถ้าสังเกตดูนะครับ ด้านล่างเห็นเขียนว่า default light นะครับ ก็คือในกรณีถ้าเราเซฟไว้เนี่ย มันจะเอา state เนี้ยของของตัวสีไฟแล้วก็ความสว่างของไฟเนี่ย สมมุติผมเซฟไปปุ๊บนี่เซฟนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาที่เราปิดไฟแล้วเราเปิดไฟเนี่ย ทุกครั้งเนี่ยมันจะได้ state เนี้ยก็คือไฟสีเนี้ยความสว่างอันเนี้ยกลับมานะครับ แต่การที่มันจะกลับมาได้ก็คือต้องเลือกหัวข้อที่ชื่อว่า auto recovery ครับ นี่ประมาณนี้ เมื่อสักครู่นี้เราทำการเซฟไป เพราะนั้นเวลาที่เราปิดเปิดไฟอ่ะผมลองปิดเปิดไฟปุ๊บปิดทิ้ง ผมเปิดใหม่นะครับ มันก็จะเอาไฟความสว่างอันนั้นกลับมา แต่สังเกตดูไหม มันไม่ติด มันไม่ติดเพราะอะไรครับ เราเลือกหัวข้อ Auto On Up on Power Resumption ไว้ในกรณีนี้คือมันไม่ได้เปิดไงครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดไฟอีกทีมันก็ไม่ติดนะครับ เราก็ต้องมานั่ง turn on มันใหม่นะผม turn on ใหม่ เห็นว่าไฟสีเดิมกำลังความสว่างเท่าเดิม เพราะเมื่อสักครู่เราเซฟไว้นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของ recovery ที่ที่ที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับนั่นก็จะได้เป็นลักษณะอันเดิม ยกเว้นว่าเราไม่ต้องการที่จะให้ได้แบบนี้เราก็เราก็ไปตั้งว่าให้ตัว default state เนี่ยไม่เป็น auto recovery ก็คือปิดไป อันนี้ก็อยู่ที่เราแหละว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ที่จะดูกันต่อนะครับ ก็ในหัวข้อของ schedule นะครับ schedule คือเราตั้งได้ว่าหลอดไฟตัวนี้เราจะให้ turn on turn off ยังไงนะครับ ตั้งได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เรา เช่นอยากจะให้ตั้งไว้ว่า โอเคตอนตอนทุ่มครึ่งให้ติดให้หลอดไฟติดผมตั้งตอนครึ่งทุ่มครึ่งเอ่อตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีให้ติด แล้วให้ติดแบบไหนด้วยนะ เห็นไหมครับ มี repeat ผมผมบอกว่าก็ทุกวันแหละ every day แล้วก็กด on ไปนะครับ schedule ก็จะมาแล้ว ถัดมานะครับ เราบอกว่า turn off นะครับ ก็คือตอนเช้า ผมบอกว่าหกโมงเช้าแล้วกันหกโมงเช้าให้หลอดไฟปิด ผมกดหกโมงเช้าหลอดไฟปิด ผมกด on โอเคนะครับจะเห็นว่าพรุ่งนี้หกโมงเช้านะครับ หลอดไฟก็จะปิดนะครับ แล้วก็จะเปิดตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ โอ้ ผมลืมไปเนี่ยสังเกตไหม tomorrow six o'clock เนี่ยมันเป็น once อยู่ เข้าไปดูใหม่ดีๆครับ ผมยืนยัน สังเกตไหมครับว่า repeat ยังเป็น once อยู่ ให้เลือกอันนี้เป็น everyday ครับ ก็คือทุกวันเลยนะครับ ให้การทำงาน schedule นี้ทำงานอ่านะครับ ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ schedule ทำงานแล้วหมายความว่าอะไร ทุกๆหกโมงเช้าไฟจะปิด และทุกๆหกโมงครึ่งนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไฟก็จะเปิด อันนี้เป็นอะไรที่auto มากๆนะครับ ง่ายมาก อันนั้นคือ schedule ในกรณีที่เป็น automation นั่นหมายความว่าในกรณีนี้เราสามารถจะไปผูกเข้ากับอุปกรณ์ในบ้านเรานะครับ ที่เป็นพวกชุด Mi Home นะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วผมใช้แอปพลิเคชัน Mi Home เนี่ย มันก็เลยสามารถจะทำ automation ได้หลายหลายแบบมาก เช่นผมกดเครื่องหมายบวก แล้วผมก็add ไปครับว่า จะให้มันทำงานยังไงบ้าง อย่างผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เพราะว่าบางคนถ้าไม่มีชุดอุปกรณ์พวกนี้มันจะสั่งงานต่อลักษณะแบบนี้ไม่ได้นะครับ เช่นผมบอกว่า เออเอาตัวนี้แล้วกัน ผมให้ดูอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวผมออกไปก่อน จะได้เห็นภาพว่าถ้าผมไปลิงก์กับ automation ในบ้านจะเป็นยังไงบ้าง ผมออกไปก่อนนะครับอ่ะผมผมไปที่ My Device แล้วกันทั้งหมดของผม แล้วก็เข้าไปที่ตัว Gateway กันขโมยบ้านผมนะครับ ที่เป็นชุดของ Mi Home เหมือนกัน แล้วผมก็เลยไปที่หัวข้อ Auto นะครับ ถ้ากันขโมยทำงานเห็นไหมครับ ถ้า alarm เนี่ยผมสร้างไว้หมดแล้วล่ะ ถ้า alarm ผมสร้างไว้นะครับ แล้วก็มันบอกว่ามี some device offline อยู่ก็คือไฟผมนี่แหละ มันปิดอยู่นะครับ ผมไม่สนใจนะครับ ผมกดกดไปนี่จะเห็นว่าหลอดไฟหน้าบ้านผมดวงหนึ่งมันตัดไฟอยู่มันไม่ได้ทำงานใช่ไหมครับ เพราะว่าหลอดใหม่นี้ผมเพิ่งจะทำเข้าไป เพราะว่าผมมีสองหลอดนี่ไง ให้ดูผมมีสองหลอดนี่อีกหลอดหนึ่งเห็นไหมนะครับ หลอดนี้ยังไม่ได้ใส่ไงครับ เมื่อกี้ตั้งไปแล้ว ผมก็ add ครับ ถ้า กรณีกันขโมยบ้านผมทำงาน ผมก็จะบอกว่าให้ yeelight สองนะครับ ก็คือไอ้หลอดนี้แหละ yeelight สองนะครับ แล้วก็เซตว่าใช้มันทำอะไรในที่นี้ผมบอกว่าให้ turn on and set light นะครับ ตัวนี้มันจะไปผูกเข้ากับตัว yeelight โปรแกรม ถ้าเรามีการติดตั้งนะ เพราะ yeelight โปรแกรมสามารถเลือกได้ว่าธีมของไฟจะให้มันเป็นธีมแบบไหนเนี่ย อันนี้เป็นเป็น template เขาที่เขาให้มาเราเลือกได้ครับ เราปรับได้ อันนี้ที่ผมรีวิว อันนี้มันเป็นลักษณะของการใช้แอป Mi Home นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปใช้ yeelight จะได้อีกหน้าตาหนึ่งของแอปพลิเคชันนะครับ แต่นี้ผมอยากให้เห็นว่าเราสามารถจะเอา yeelight เนี่ยมาผูกกับ Mi Home ได้ยังไงบ้างนะครับ ในที่นี้ผมบอกว่าเป็น flash notification หมายความว่ายังไง apply ไปครับ กรณีที่กันขโมยทำงานนะครับ หลอดไฟจะกระพริบ หลอดไฟจะกระพริบนะครับ แล้วก็ผมตั้งไว้ถ้าถ้าดูจากตัวอย่างจะเห็นว่ามันมีการ turn on ในส่วนของ yeelight เนี่ยทั้งสองดวงเลยงั้นหลอดไฟผมจะกระพริบทั้งสองดวงเลยเวลาที่กันขโมยทำงานนะครับ ผมกดยืนยันครับ โอเค เป็นการ save โปรไฟล์นี้เข้าไปนะครับแอบมาลองดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูครับว่าหลอดไฟกระพริบเป็นยังไงเนาะนะครับ ผมปิดทิ้งไปก่อนแล้วกันสำหรับหลอดไฟ แล้วผมก็ turn on ใหม่นะครับ เดี๋ยวรอให้หลอดไฟผมเชื่อมต่อเข้ากับตัว Wi-Fi แป๊บหนึ่งเออเมื่อกี้ทำไมผมไม่ปิดสวิตช์เนาะ <laughs> ผมไม่สั่งงานที่หลอดไฟเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้อ่ะหลอดไฟสังเกตนะครับ yeelight new หมายความว่าอะไรผม add หลอดไฟ yeelight สองเข้าไปไง อันนี้ผมปิดใช่ไหมผมเปิด เปิดยังหลอดไฟเชื่อมยังอ่าหลอดไฟเชื่อมแล้วนะครับอ่ะผมปิดตรงนี้ก็ได้ผมปิดอ่ะนะครับ ปิดหลอดไปแล้ว ทีนี้ผมจะสั่งให้กันขโมยบ้านผมทำงานนะครับอ่ะผมเปิดกันขโมยให้ทำงานปึ๊บรอแป๊บหนึ่งอ่ะ on แล้วนะ เดี๋ยวผม trigger มันด้วยการเปิดประตูบ้านแล้วกัน รอแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ผมเปิดประตูบ้านนะ เห็นไหมครับว่าหลอดไฟกระพริบเลย สัญญาณกันขโมยก็ทำงานนะครับ นี่ผมปิดประตูไปแล้ว ไฟก็เลยดับไปนะครับ แต่ผมสั่งให้ปิดปิดกันขโมยก่อน โอเค ปิดแล้วนะครับ อันนี้ผมให้เห็นนะครับว่านี่คือระบบ automation ของตัวหลอดไฟ yeelight นะครับ ที่เอาเข้ามาผูกกับระบบได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยมันทำงานได้หลายอย่างมาก ถ้าเราใช้แค่ yeelight แอปพลิเคชันอย่างเดียวนะมันก็จะเป็นการเซตแค่หลอดไฟ แต่ว่าในกรณีนี้ผมเอามาผูกกับ Mi Home มันเลยทำได้หลายอย่างนะครับ หัวข้อถัดมาครับ Share Device อันนี้คือคุณต้องการจะแชร์การสั่งงานนี้ให้กับครอบครัวคุณในบ้านหรือเปล่านะครับ มันสั่งงานได้อีกนะครับ หลายอย่างมากนะครับ จากตัวอย่างให้เห็นว่าผมสามารถแชร์ให้ภรรยาผมก็ได้นะครับ ให้เอามา control นะครับ ในส่วนของหลอดไฟ หรืออีกหัวข้อหนึ่งครับ general setting อันนี้บอกเลยครับ เรามาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้นะ yeelight สองเห็นไหมเราเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ต้องการให้มันไปอยู่ที่ตำแหน่งส่วนใดของบ้านนะครับ เราสามารถเลือกได้ อันนี้ผมอาจจะบอกว่าไปอยู่ตรงไหนตำแหน่งของรถยนต์แล้วกัน เพราะผมจะไปผูกที่รถยนต์นะครับ วางไว้ที่เหนือเหนือเหนือตัวรถยนต์ผมนั่นเองผมเลือกไป ถัดมาอีกอันนึงครับ check for firmware update อันนี้หมายความว่าไงเนี่ย มันจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับถามว่าเราต้องการอัปเดตหรือเปล่าเนี่ยผมขออนุญาตอธิบายไปก่อนแล้วกันนะ อีกหัวข้อหนึ่ง remove device ก็คือเอา device ตัวนี้ออกจาก Mi Home นะครับ Add home screen shortcut หมายความว่าไง ถ้าเรา add เนี่ยจะมีการสร้าง shortcut เนี่ยไปวางไว้ที่หน้า home screen เรานะครับ หน้าตาแบบนี้ต้องการหรือเปล่านะครับ ก็เป็นการแบบคลิกปั๊บเปิดไฟเลยอะไรเงี้ยนะครับรวดเร็วทันใจ หรือดู network information นะครับ ก็คือดูว่าเรา connect Wi-Fi เนี่ย signal strength ของ Wi-Fi สัญญาณเราแรงแค่ไหนนะครับ Wi-Fi เราได้ ไอ พี อะไรนะครับ แมค address อะไร Time zone นะครับ เลือกให้ถูกต้องครับ เนื่องจากว่าอยู่ในประเทศไทยมันก็จะต้องเป็นบวกเจ็ดนะครับ ผมก็เลือกบวกเจ็ดอ่ะบวกเจ็ดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตั้งพวกเวลามันจะได้เปิดปิดถูกต้องตาม time zone เรานะครับ ทีนี้มาลองดูกันครับ ผมเปิดเช็คอัปเดตเฟิร์มแวร์เลยแล้วกัน มาดูกันครับว่าเราอัปเดตเฟิร์มแวร์นั้นมันง่ายไหมนะครับ ไม่ยากครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์ง่ายมากนะครับ เนี่ยผมก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับอ่า install อัปเดตแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวเองสักครู่ครับสักครู่อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมไม่ยากเลยครับ เสร็จแล้วนะครับไอจุดแดงๆก็จะหายไปนะครับ เราก็สามารถที่จะมาสั่งงานได้เหมือนเดิมนะไฟก็ติดแล้วนะครับ ง่ายไม่ยากนะครับ สะดวกมากนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นรีวิวอันนึงนะครับ ที่ผมมารีวิวให้ดูเกี่ยวกับตัวหลอดไฟ yeelight นะครับ ที่นี่ครับให้ดูอีกทีหนึ่ง packaging มันเนาะนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าผมไปซื้อมาที่ไหนนะครับ ราคาเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้เลย ผมได้มาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนดิ Shopee นะ ก็ ตัวนี้ผมได้มาเร็วด้วย เพราะว่าเอ่อเหมือนกับหลอดไฟนี้มีขายอยู่ในประเทศไทยแล้วอะนะ ใช้เวลาไม่นานในการขนส่งเลยครับ ก็คือผมได้มาหลอดละ ห้าร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองถูกมากนะครับ ขณะที่ผมซื้อตัว Sun Off เนี่ย Sun Off เนี่ยผมยังได้มาแบบ สี่ร้อย กว่าบาทอะแต่ yeelight เนี่ยดีกว่ากันเยอะ yeelight สว่างกว่ากันมากครับ บอกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคุณภาพที่จะซื้อเนี่ยแนะนำซื้อ yeelight ดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าถามว่ามันร้อนไหมผมบอกเลยว่าเปิดตั้งนานไม่มีร้อนเลยครับ เย็น ไม่ร้อนเลยนะครับ คุณภาพดีมาก ยังไงถ้าชอบวิดีโอที่ผมรีวิวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ ก็คือกด subscribe นะครับ หรือกดกระดิ่งด้วยก็จะดีมากนะครับ เวลาที่ผมมีการอัปเดตคลิปอะไรก็แล้วแต่ขึ้นไปเนี่ย คุณก็จะทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิปเข้าไป ยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ